สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับเกม Roblox ใน map ที่เป็นการหากันอีกแล้วค่ะทุกคน ซึ่งอันนี้ถามว่าหาสัตว์เลี้ยงถามว่าหาอะไรนะคะ หาสัตว์เลี้ยงนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะก็ได้เลื่อนมา หาไงทุกคนว่าแบบว่าจะเล่นจะแบบว่าจะถ่าย map อะไรดีนะแล้วก็มาเจอไอ้ map นี้นะคะ เป็นการหา 70 ตัวยูฮู ได้กระรอกแล้วนะคะ สามารถแปลงร่างได้ไหม แปลงร่างได้ไหมทุกคน ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ก็เป็นการหา ธรรมดาธรรมดา อุ้ยหมูอูดอูด อุ้ยเขาไม่ให้เข้าด้วยทุกคน เราต้องใช้ความพยายาม pig นะคะแปลว่าหมูนั่นเอง อุ้ยเป็ดเป็ดกับกาบนะคะ ชึบชึบนี่ทุกคนชึบ นี่ทุกคนชึบชึบ ชึบนี่ทุกคนชึบชึบเย้ฮู อันก็คือหมายของว่าเป็นเป็ดนะคะ นี่ เฮ้ยตัวอะไรอะทุกคน เฮ้ยใครรู้จักบ้าง อุ้ยตัวแดงๆก็ไม่ได้ด้วย เฮ้ยแตกเป็นเสียงๆเลยทุกคน โอ้โหแตกเป็นเสียงๆแบบนี้ไม่ได้การละ ต้องไปที่อื่นแล้วนะคะ เอ้าวิ่งได้ทุกคน เหมือนตอนแรกๆเห็นนกฮูกนี่ไง เราต้องหาทางขึ้นนะคะ ใครไม่รู้ตามมาเลยนะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นการหาใหม่นะคะทุกคน อุ้ยเอ้ยอะไรตัวอะไรอ่ะ อุ้ยน่ารักนะทุกคน น่ารัก แล้วก็เต่าแล้วก็ฉลามอุ้ยอันนี้ easy อะทุกคน easy มาก เพราะว่าเขาตั้งแบบ easy easy หรือว่าง่ายนั่นเอง แล้วก็ฉลาม ฉลามหรือโลมาทุกคน หรือปลาวาฬอะไร <laughs> ชึบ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 ขึ้นมาเลยค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน วันนี้ก็จะเร็วนิดนึงนะคะ อุ๊ยล่องหน ได้การละ คืออันนี้นะคะ เราเหยียบนานไม่ได้นะ เขาจะล่องหน เป็นอะไรที่โอ้ my god มากนะคะ ชึบ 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 นี่เลยทุกคน ชึบ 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 โอ้โห ไม่ได้ทุกคน ทุกคนให้ เม้นมาหน่อยสิคะว่ามันคือตัวอะไร อุ้ยอูฐ อูฐปะเนี่ยทุกคน แล้วก็เป็ดกับกาบนะคะ เหมือนมีเป็ดหรืออะไรด้วย นี่งำยำนี่นี่น่าจะอูฐนะคะ อูฐใช่ เพราะว่ามันมีตัว L ออกมานะคะ ตัว L นี่ ชึบชึบชึบ <laughs> นี่ทุกคนหูแมปก็สวยอยู่นะ เฮ้ย เจอ elephant แล้วนะคะ หรือที่แปลง่ายๆคือ ช้างเอง ช้างกำลังดื่มน้ำอยู่เลย elephant นะคะฮึบ เดี๋ยวนะทุกคน ชึบอันก็จะลายตานิดนึงนะคะ ชึบอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะทุกคน หรือว่ามี งั้นเขาจะให้เราไต่มาทำไมล่ะ ทุกคนก็ <laughs> นี่เลยทุกคนเราก็นี่ทุกคนโอ้โห ไม่ได้เหมือนกับว่ามันเป็นออบบี้อะทุกคน ชึบหรือว่าด่าน กระโดดนะคะ อยู่ไหนโอเคอยู่นี่ชึบชึบ อึบ อึบ นี่ทุกคนดูชึบ ชึบโอ้โหเกือบไปแล้วทุกคนอุ้ย เอ้ย lion ทุกคนสิงโตนะคะ โอเคไม่เป็นไรมาเก็บยีราฟก็ได้ทุกคน นี่เลยนะคะอุ้ยทุกคน เขามีทางเข้าอีกทางนึงแต่อันนี้นะคะ เราต้องใช้ความสามารถของเราเองเลย ทึบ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  ทึบทึบนี่เลยทุกคนทึบทึบนี่นะคะ snake นี่นะคะ ใช่ไหม snake ใช่ไหมทุกคน ถ้าจำไม่ผิดนะต้องเป็น snake แน่เลยหรือว่างูนั่นเองชึบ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 มันมีชั้นบนด้วยทุกคน เนี่ย คือเราต้องกระโดดนะคะ ทึบเนี่ยเอาใหม่ทุกคนถ้าผิดอีก2รอบนี้ไม่เอาแล้วนะ อุ้ยเพื่อนแย่งอ่ะทุกคน เพื่อนตอนแรกเพื่อนก็ยังงงๆแหละทุกคน ทึบ อุ้ยเพื่อนกระโดดได้ดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะทุกคนนะทึบอุ้ยอะไรอ่ะ มันไม่ได้ดีเพื่อนอย่ามาแย่งกันเรามาก่อนนะใช่เรามาทีหลังแต่ว่าคือเรารู้ก่อนไงทุกคน ชึบชึบชึบนี่ทุกคน ชึบ ชึบโอ้โหไม่ได้อะทุกคนไม่เป็นอะไรนะคะ สัตว์มันไปว่าอยู่ในน้ำหรือเปล่า ไปดูกัน โอ้ยทุกคนมีคล้ายๆว่าเป็นเขาวงกตด้วยนะ นี่ไม่รู้มีสัตว์ที่มันน่ากลัวน่ากลัวไหมนะทุกคนเดี๋ยวดูก่อนนะคะ น่าจะไม่มีสัตว์อะไรที่น่ากลัวแล้วนะทุกคน นะตัวอะไรอะอุ้ยตลกอะทุกคน ไม่มีสัตว์อะไรที่น่ากลัวค่ะ แล้วเราก็ไม่กลัว ชิบชิบชิบเอาออกมาทางเดิมแล้วทุกคนนะ นี่ต้องมาทางนี้แน่นอน คิดว่านะทุกคน let's go มากันเลยชึบ นี่ทุกคนอุ้ยตกกระจุยเพื่อน ตัวดำเชียวนะ เป็นไหนมาเนี่ย มันไปตักแดดมาเหรอ <laughs> ทางนี้หรือเปล่าทุกคนมันเริ่มวน แล้วนะทุกคน ขอ reset เลยนะคะ reset แบบไม่มีเสียงเอื้ออย่างนี้ทุกคน นี่เลยนะคะ อะไรอะปุ่มอะไรอะทุกคน ฮึบ มาเหยียบแล้วยังไงอะ อะไรเกิดขึ้น ก็ไม่เห็นมีอะไรนะคนแปลกดีนะคะ นี่มาที่ร้านค้ากันบ้าง ทุกคนอุ๊ยตัวอะไรอะ dog ก็อ๋อ dog นะคะแปลว่าสุนัขหรือเรียกสั้นๆว่าหมานะคะทุกคน ซึ่งเป็นคำที่เราชอบใช้กันมากๆเลย นะทุกคนทึบ ไม่มีไหมไม่มีนะคะ ทึบโอ้โหมีหลายชั้นมากเลยร้านค้าเนี่ย เจอแต่ dog นะทุกคน เฮ้ย ไม่มีนะทุกคน เหมือนเพื่อนเก็บได้นะถ้าเสียงแบบเนี้ยอุ๊ย รอยเท้าหมา เป็นรอยเท้าสัตว์นะคะ หรือว่าข้างบนจะมีสัตว์ ไม่ใช่ตรงนี้จะมีสัตว์หรือเปล่าอุ๊ยไม่มีทุกคนอ๋อมีนี่ไง cat นะคะ นี่เราก็พาเพื่อนมามันก็มีแบบรอยเท้า แปลกๆนะคะทุกคน นี่ทุกคนจึ๊บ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  นี่เลยทุกคนแล้วก็นี่ กระโดดมานี่เลยนะคะไต่เอาก็ได้แล้วแต่อารมณ์คนเล่นนะคะ นี่อันนี้ก็ขึ้นมาสูงสุดแล้วทุกคนแล้วเรานะคะก็อุ๊ย ตัวอะไรเนี่ยทุกคน เฮ้อ อันนี้ตัวอะไรไม่แน่ใจนะคะ อุ๊ยน่ารักทุกคน เอ้ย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 ตัวอะไรครับ ตัวอะไรทุกคนเมื่อกี้ใครเห็นทันบ้างคะ เดี๋ยวค่อยซูมทีหลังนะทุกคน นี่เลยนะอันนี้คือยากสุด ที่เป็นควายหรือเปล่า ไม่ใช่นะทุกคน BUU ไม่ใช่ BULL นะคะไม่รู้คืออะไรนะตัวอะไรก็ไม่รู้เก็บได้แล้วก็ตายค่ะ อยากได้ลูกฮูกอะแต่ไม่รู้คือเขาขึ้น กันตรงไหนนะคะทุกคน เขาขึ้นกันตรงไหน ไม่เห็นมีที่นะทุกคนแต่ตอนแรกเหมือนเพื่อนเก็บได้นะ เข้าไปดูในฟาร์มกันดีกว่าทุกคน ทึบนี่เลย โอ้ย เฮ้ย ฮอชฮอตนะคะฮอช ผมว่าหมาเองซึ่งอันนี้เป็นอันที่สนุกมากๆอันแรกเลยที่เคยเล่นมันจะไม่มีแบบ jump scare แบบพวกอะไรนะอุ๊ยอะไรอะตัวอะไรเพื่อน อะไรอะลูกนกหรอ น่าจะลูกนกนะคะ เสียงจืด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 เพียบเลยอะคือเขาเป็นสัญลักษณ์บอกไงทุกคน ว่าเจอแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคออกมาข้างนอกกัน ข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เลยทุกคนทึบ ทึบอันนี้ก็เข้าแบบว่าเข้าอีกทางหนึ่งอะ ทุกคนแบบว่าทางลัดอะ มาดูอุ๊ยฮิปโปโปเตมัสมีด้วยอุ๊ยเจ้าตัวอะไรอะทุกคนอันนี้ไม่รู้นะคะ ทึบในไฟไม่มีไม่เหมือนไอเบคอนนะคะ อันนี้ไม่มีเต็นท์เปล่ากลางไว้ให้ชิปนะคะกลางชิป นี่ทุกคน อุ้ยจระเข้ นี่ทุกคน ทึบ โอ้จะบอกว่า ลึกพอสมควรเลยทุกคน นี่อุ้ยมีตรงนี้ด้วยมีตรงนี้ด้วยเหมือนบอกว่าเขามีรูให้ตรงนี้นะแล้วก็ว่ายมาเฉยๆนะคะ ไม่มีอะไรนะทุกคนว่ายขึ้นดีกว่า มันไม่ลอยให้เราเลยนะทุกคน จึ๊บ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 นี่เลยตอนแรกนึกว่าท้องตัวอะไรนะคะทุกคน <laughs> นี่เลยทุกคนชึบชึบอะไรอ่ะน่าจะเป็นแค่ไม้นะคะ อุ๊ยทุกแมปถ้าเป็นเรื่องหาต้องมีแบบนี้ค่ะ หมีแพนดูเฮ้หมีแพนด้า <laughs> นี่ทุกคนอันนี้เป็นสัตว์จริงๆเลยมาดูหมีแพนด้าก่อนนะคะว่ายากหรือไม่ หมีแพนดี้หมีแพนด้า หมีแพนด้า หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าอยู่ไหนเนี่ยทุกคน ไม่ใช่ หมีแพนด้าไม่เจอนะทุกคน เดี๋ยวนะอุ้ยแต่ฝั่งนู้นนี่ไงทุกคนโอ้โหยากไม่เอาด้วยแล้วมันเป็นตัวแบบไหนไหนดูสิ หมีแพนด้า อ๋อมันเป็นตัวหมีแพนด้าเลยนะคะเขากำลังเกาะอยู่นั่นเอง โอ้ทึบทึบ เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนนะนี่ไงเพื่อนแต่ตรงนี้หรือเปล่าทุกคนที่ไปเอานกฮูกอะเอ้ยแต่ไม่ได้ทิปด้วยทุกคนแบบว่า มันวาร์ปได้ทุกคนมันทะลุได้นะคะ มันก็ทะลุนั่นไงว่าแล้วทุกคน เว้ยช้างเก็บไปแล้วนะทุกคนนะ อันนี้ เป็นตรงไหนตรงไหนอันนี้ไม่ได้เข้ามานะคะ ใครคิดว่าเข้ามาแล้วบ้าง ก็ถ้าใครอยากเล่นตอนนี้ก็เข้ามาได้เลยนะคะ นี่ทุกคนชึบชึบโอ้โห เดี๋ยวมาที่อันนี้ก่อนเลยอันดับแรกไม่มีนะคะ ห้องที่สอง ห้องน้ำนะคะไม่มีอุ้ย อะไรอะตัวอะไรน่าจะฟิชนะคะตัวนี้ใช่คำมันยาว อยู่นี่ด้วยหรือเปล่าน้องแอบหรือเปล่าไม่ได้แอบนะคะ ชึบ เอ หมดแล้วนะคะเจอตัวเดียวมันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะทุกคน เนี่ยโอ้โห อันนี้ก็เยอะเหลือเกินแต่เจอแค่2ตัว เอ้ยตัวอะไรอะหูหรอ เอ๊ชึบชึบนี่ไงทุกคนมาแล้วนะคะ ชึบมาครับมาห้องนี้ก่อนเลย ห้องนอนอุ๊ยเจอแล้วตัวอาบุยเนี่ย มันคือตัวอะไร โอ้ยแล้วก็ประตูดำมีไหมเอ๊ะ เจออะไรอ่ะ เหมือนว่าเจอข้างบนแต่เขาไม่ขึ้นบอก นะคะทุกคนเฮ้ยเจออะไร เมื่อกี้เขาไม่ขึ้นบอกนะแต่เหมือนว่าเราต้องปีนทุกคนเข้าใจแล้ว คือเรานะคะต้องปีนนั่นเอง ว่าแต่มีปีนหรือเปล่า ข้างบนมีนั่นไงทุกคนหนูนะคะ ซึ่งเสียงเพื่อนเก็บมันก็จะมาในเราด้วย <laughs> เดี๋ยวสมอเล่เป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน ชึบ โอ้โห นานมากแล้วเราก็ต้องไปใหม่ <laughs> คือกวางหรอทุกคนกวางเรนเดียร์หรือเปล่า ชึบนี่มากันเลยนะคะทุกคน ขี่หลังเจ้านี่ มูส คืออะไรอะตัวอะไรทุกคนมูสนะคะคือมันมีไอตัว S ด้วยไงทุกคน เราห้ามเร็วกันแล้วกันทุกคน ชึบเดี๋ยวนะทุกคนอันนี้คือโอ้ คือโดนสีขาวได้นะคะแต่คือเราจะลื่น ประเด็นชึบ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 อ๋อตัวอะไรเนี่ยทุกคน แล้วเราก็จะ วิ่งเร็วนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวเราไต่กันไต่บันไดก่อนเลยอันดับแรกนะคะ ชึบนี่โอ้โหสูงแต่ก็ไม่ได้สูงป่าที่ เป็นปีๆนะคะกว่าจะ ปีนได้นะทุกคนนะ นี่เลยทุกคนอุ้ย อุ้ยตัวนี้มันอยู่ในที่มันอบอุ่นนะทุกคน เพราะว่าข้างนอกมันหนาวละสิ นี่ทุกคนเราจะไปเก็บน้องก่อนเลยนะคะไม่รอช้า ชึบ ปึ๊บปิดเลยทุกคน ชึบชึบนี่เลยทุกคนฮึบฮึบนี่ชึบยูฮู ฮึบเก็บแล้วนะคะเหมือนมีฟ็อกซ์ด้วยนะทุกคน เหมือนคล้ายๆว่าเป็นสุนัขจิ้งจอกนะทุกคนแต่มันไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวนะทุกคน พอเราตายเสร็จแล้วนะคะเราก็มาที่ตรงนี้ นี่ทุกคนทึบ ฮึบ เไม่ได้ทุกคน พริกเราก็เก็บไปแล้วเนาะทุกคนแปลว่าหมูนะใช่ไหมนี่ค่ะ นะคะไม่ใช่แบบว่าพริกเผ็ดๆนะอุ๊ยเฮ้ยมีน้องตัวอะไรด้วยคล้ายๆยีราฟนะคะแต่เราก็เก็บยีราฟไปแล้ว นะทุกคนไม่รู้คือตัวอะไร นะทุกคนนี่เลยโอ๊ย อ๋อเฮ้ย มีวัวด้วยเหรอ ฮะ มีวัวด้วยเหรอเมื่อกี้ ทุกคน เฮ้เราตาฝาดไปหรือเปล่า ตรงนี้มีหรอ เมื่อกี้เหมือนเป็นเสียงเพื่อนเก็บอะไรสักอย่างนะคะจะลืมบอกอีกอย่างหนึ่งทุกคนแบบนี้นะคะตัวยาวมาก ยาวเป็นอะไรก็ไม่รู้อะทุกคนเอ๊ะ เจอข้างบนเหรอ เมื่อกี้เห็นไก่อยู่ข้างบนด้วยทุกคน บนหลังคาเลยเอ๊ะเมื่อกี้เพื่อนเจออะไรอ่ะ แปลกจึ๊บจึ๊บเดี๋ยวขึ้นไปดูทุกคน ไอตัวนั้นหรือเปล่า น่าจะใช่นะคะลูกไก่นั่นเองมาลงมาเลยทุกคน ชึบชึบชึบนี่ทุกคน แล้วก็ออกมาข้างนอกนะคะชึบ ชึบ ชึบโอ้ไม่ได้ทุกคนนี่เลยนะคะฮึบ นี่ มันปีนได้หรือเปล่าทุกคน เพราะว่าไก่มันอยู่ตรงนู้นนะคะ อยู่บนหลังคานั่นเองอุ้ยทุกคนอันนี้ต่อ part 2ได้เลยนะอุ้ยวางนิ้วไม่ตรงอีก ชึบอุ้ย อุ้ยขี้เกียจตายอ่ะ ชึบอุ้ยอะไรอ่ะ chicken เหรอหรือว่าไก่นั่นเองนะคะ อุ้ยเดี๋ยวนะเราต้องอ๋อมันล่องหนด้วยเนี่ยไม่ค่อยชอบแบบนี้ทุกคนเกลียด เกลียดมากเป็นอะไรที่เกลียดสุดๆทุกคนชึบ ชึบ ชึบโอ้โหไม่ได้ไม่เป็นไรทุกคน ก็เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิวสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะจุ๊บ